ปาด
เหี้ยเต็มเต็มเต็ม
โอ้ ติดเป็นตัวเลยเนาะ
ปลดแป๊บเดียวของเพื่อน ปลาปลาเพิ่งติด
พลาดแล้ว ใส่นี่ลงมาด้วยน้ำเต็มที่เลย โอ้โห โอ้ ไปเอารองเท้าก่อน
ซัดไปเลยครับทุกที่
สันมาเลยครับ โอ้เดินไม่ได้เดินไม่ได้ หนักเกิน น้ำ โอ้ย เอา เอาปลาเพื่อนก่อนบัดเนี่ย โอ้ แล้วฟังมันมีฟังฟังข้างหน้าด้วยมีคนใส่อะพี่ ไม่มีอะ โอ้เป็นแนวเลยเนาะ โอ้
ก็อย่างนั้นเต็ม
อวนนี่กี่บาทพี่เกต
วันซื้อมา ต้องจ้างเขา มากจะซื้อเนื้อมาซื้อ
อ๋อจ้างก็ใส่นี่ให้นะ
แต่ก็ประมาณ ผืนละ
ปลาหมอล้วนๆครับพี่น้อง
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท โอ้เป็นแถวเลยเนี่ย นี่ โอ้ เนี่ยเสียงรถมาเลยเนี่ย
ตามครับจับ
แต่แถวนี้ไม่มีปลาช่อนเนาะ มีแต่ปลาหมอ โอ้เนาะต่อต่อพี่น้อง โอ้
ตัวไม่ใหญ่
เออ โหน
ไซมินิฟิช
โอ้ ยอมเลยปลดแสดงว่า มืออาชีพเลยปลดเนี่ย <laughs> โอ้นี่ ปลากระเดิดก็มีเนาะ โอ้นี่ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน นี่ช่อนช่อนช่อนโอ้เล่ ย่อมเปียกพี่น้อง เพื่อพี่น้องได้เบิ่งกันนี่นี่นี่ โดนแล้วโดนแล้ว โอ้
ติดเยอะมากเลยก่อนเพื่อน
เหมือนเหมือนกับใส่เบ็ดเนี่ย โอ้ใส่เบ็ดเบ็ดถือไปยี่สิบลังเพื่อนก็เป็นร้อยแต่ปลาผมได้เยอะกว่าเขาไปด้วยกันนะ ใส่แต่ไอ้ไส้เดือนให้เขา โอ้ อืม
ดูดปื๊ด
โอ้ หมดแล้วไหมเนี่ย พอมาแถวนี้ไม่มีเราไปกินเนาะ
มีตะลิง
น้ำน้ำไม่ลึกเนาะพี่
ข้าวตะลิง
โอ้พี่เกตช่อนอีกแล้วพี่ โอ้ ช่อนไซนี่หมดเลยพี่น้อง โอ้
มันเดินข้างตะลิง
ลักปลาเพื่อนเนี่ยมันมานกว่ามานลีตัวเนี้ย โอ้แถวนี้ไม่มีใครใส่เลยเนี่ย
เฮ้ยบ้อง
หลุดปึ๊ดหลุดปึ๊ด โอ้ไซเนี่ยพอดีพอดีเลย
น่าจะขาดทักตา
โอ้ พี่น้องเลย นี่แหละหาอยู่หากินยามแรงพี่น้องมาเนี่ย ปัด
ตลอดตรงกลาง
นี่ครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
โอกาสให้เป็นวิกฤต
อ่าอันนี้ไปแล้วพี่น้อง โน่น อ่ะแต่บ้านผมก็อย่างนี้แหละไปหาตัวเพื่อนนะพี่เกียรติ ใส่ของเองก็ได้เอาของเพื่อนได้เยอะกว่า นี่พี่น้องโอ้เต็มเลยพี่น้อง ของเองเนี่ยห้าตัวครับ อืม
หลงหลง
เกือบไปเฮียเพราะเกือบอ่ะเนี่ย ไปครับไป โอ้ มาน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  หากินมานในเรียเนี่ย <laughs> เพื่อนเพื่อนกำลังกำลังจะออกมาเราไปก่อนนะเด้ ไปแล้ว โอ้ เอาแป้งขึ้นสภาพพี่น้องมันคือเก่า นะครับ โอ้มวนมวนมวน แต่ผมมันเปียกไปแล้ว หาอยู่หากินพี่น้องเลย โอ้ ลากกลับแล้วปะเนี่ย โอ้ไหนไหน โอ้ผ่าน โอเคครับพี่น้องนะครับ ลักปลาหมูกันฟังนี่ หมูใส่ไว้เขาก็มาเอาก็ ฟังเขาบ่ได้เนาะ ไว้เจอกันพี่น้องนะอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ้านเนี่ยเอา อาอยู่หากินยำแรงยำแรงปลาหมอปลาเค็งนะครับปลาคอ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้จบแล้วครับผมสวัสดีครับ ลาไปแล้ว